สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับกิจกรรม BR-V Brave Journey ความกล้าครั้งใหม่แรงบันดาลใจไม่สิ้นสุด วันนี้เราเดินทางมาจากนครสวรรค์มุ่งหน้าไปยังสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์อย่างจังหวัดสุโขทัยและต่อไปยังจังหวัดที่มีเอกลักษณ์อย่างจังหวัดลำปางด้วยค่ะ
แล้วเราก็มาถึงอุทยานสุโขทัยกันแล้วนะคะ เราอยู่กันที่กาดกองต้า ย่านตลาดเก่าแก่ในจังหวัดลำปาง และนี่คืออาคารหม่องง่อยสิ้นที่ถูกยกย่องว่าเป็นอาคารขนมปังขิงที่สวยงามที่สุดในไทย มีเอกลักษณ์เหมือนกับ Honda BR-V ใหม่ที่ถูกดีไซน์อย่างโดดเด่นค่ะ นอกจากกิจกรรมภายในงานแล้วเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ honda dot co dot th slash brv ค่ะ นี่แค่เพิ่งเริ่มต้นความสนุกเท่านั้นนะคะ แล้วมากล้าท้าลุยกันต่อเลยค่ะ